ประเด็นคือข้าอยู่ที่ไหนของป่าสวนาแล้วเนี่ยแล้วข้าจะรู้ได้ยังไงว่าทางออกอยู่ไหน
นั่นใครน่ะ
จะไม่รู้เพราะเหรอเฮ้ยเจ้าเป็นใครอะเนี่ย
อ๋อผมเป็นลิงชื่อว่าพุทธ
ฮะ โอ้
เห็นไหมสีแดงเลยเนี่ยพุทธเนี่ย
โอ้โห ก็ข้าพยายามหาทางออกจากป่าแห่งนี้สิตอนนี้ข้าเดินหาทางออกมา3 วันแล้วยังหาทางออกไม่เจอเลยเจ้าพอจะช่วยได้ไหมอะ
คิดว่าน่าจะมีแผนที่นะอ้าวทุกคนเรียกพร้อมกันแผนที่
แผนที่
อังกฤษ
แผนที่
อังกฤษ
แผนที่มันอยู่หลังกระเป๋ามึงเนี่ย
โอ้ย
ถ้าเราจะออกป่าเราต้องเดินหาทางเหนือซึ่งทางเหนืออยู่ห่างจากตรงนี้ไม่ไกลนัก
A few moments later.
พี่ชายผมเห็นว่าข้างหน้ามันเหมือนมีหมู่บ้านคนป่านะ
อูกะอูกะอูกะว้าวว้าวว้าวอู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 
โอ้โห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 
อู อู อูอูอู
เราฟังมันไม่รู้เรื่องเลยอ่ะเอาไงดีวะเนี่ย
นี่ต้องนี่เลย
อะไรอ่ะ
วุ้นเทวดา
ตึ๊ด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 กูอยู่เรื่องอะไรกันแน่วะเนี่ย
ให้เขาไปกินสิ
ได้
เอา
มึงแดกวุ้นไปแล้ว เป็นอะไร
กิน มันอร่อยมากมันอร่อยมากข้าต้องการจะกินอีกมีอะไรให้กินไหม
มีอะไรให้กินไหมเรามาแต่ตัวดิเราไม่รู้ว่าเราพอมีอะไรให้กินบ้างกันเนี่ย
มาแต่ตัวไม่ถูยกแก๊งเหรอข้ามไปข้ามไปข้ามไป มีอะไรให้กินไหมไม่งั้นกูจะกินพวกมึง
ไม่ลืม นี่เอานี่แล้วกันนี่ ขนมบิสกิตเนี่ยพอได้ไหมเนี่ย
โอ้โหดีดีดียี่ห้ออะไรยี่ห้ออะไร
ทักกี้อ่ะ
ฉันอยากได้ความบันเทิง
อยากได้ความบันเทิง
นี่ไง Gameshow Story
เอ้ย คนป่ามันจะดูรู้เรื่องเหรอวะ Gameshow Story
เอ้าพูดพร้อมกัน Gameshow Story
เกมโชว์สตอมันจะพูดทำไมมันก็ดูก็ได้
เกมจะ